สวัสดีค่ะทุกผู้ทุกคนมาพบกับช่อง ลิตเติ้ล Family คือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้ สิพาพี่น้องมากินข้าวกับตำบักหุ่ง เด้อจ้าเด้อมีแคบหมู มีพริกหวาน มีผักกะหล่ำเด้อจ้าแล้วก็มีไก่ทอดน้ำปลา แล้วก็มีข้าวสวย หนึ่งจานเด้อจ้ากินข้าวไปนำนะคะก็แสบท้องเนาะ กะมากินกันเลยเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อมาสู่ผู้ทุกคน มากินนำกัน อืมตำบักหุ่งแซ่บมาเลย ขอให้น้ำก่อน อืม มันก็แสบท้องมาจ้ะเนาะ มาแบบตามเคย หน้าสดเหมือนเดิม ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วจ้ะ ข้าวเที่ยงข้าวแลงรวบยอดทีเดียวเลย ไม่ต้องกินอีกเนาะ มันจะอ้วน อืมแซ่บแซ่บแซ่บ ก็หายไปนานแล้วจ้าสองอาทิตย์ไม่ได้เห็นคลิปลงเลย ยุ่ง กับชีวิต เฮ็ดงานเลิกค่ำแล้วจ้ะเลิกหกโมงไม่มีเวลาเฮ็ดคลิปลง วันหยุด ก็เฮ็ดงานบ้านทำความสะอาดบ้าน เลยไม่ได้เฮ็ดคลิปลงจ้ะ หวังว่าทุกคนจะไม่ลืมกันเนาะคิดฮอดกันคือเก่าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ด้วยจ้า ยังบ่มีคนติดตามหลายเลย ยังไม่ถึงสองร้อยเลยจ้ะ ลูกสาวเฮ็ดคลิปนางแสงหนานางนี้ คนติดตามเป็นแสนแสน แม่ยังไม่มีเลย เฮ็ดบ่เก่งเนาะจ้ะ ว่าหัวจะเฮ็ดคลิปอีหยังลง จะมีแต่คลิปกิน ก็ย้านทุกคนเบื่อเนาะ ชีวิตอยู่เมืองนอกจะเฮ็ดอีหยัง ทำงานกลับบ้าน กินข้าวพักผ่อน ตื่นขึ้นไปทำงานอีกคือเข้าจ้ะ ใช้ชีวิตที่วงกลมแบบนี้ เป็นวงจร ทำงานกลับบ้าน วันหยุดกับอยู่บ้านพักผ่อน ไม่ได้ออกไปใส่จ้ะ ทำความสะอาดบ้านซักผ้า แล้วก็อยู่บ้าน ไม่เคยกินพริกหวานนะจ๊ะตำบักหุ่งเป็นไงบุ อืม มันแซ่บอีกแบบจ้ะ บ่เผ็ดนะจ๊ะพริกหวาน อืม จ้ะ เห็นทุกคนกินก็เตาหุ่งก็ลองมากินเบิ่ง มันแต่งตัวหวานแล้วจ้ะ <laughs> เป็นผู้หญิงนิดนึง ถ้าคนมาเป็นทอมบอย แต่งตัวหวานมากเป็น เสื้อยืดกางเกงยีนก็ไปแล้วจ้ะ อืม อืม ยังเฮียหน้าเฮียหลังเนาะ ไปพาลูกสาวก็เลิกโรงเรียนมาแล้วจ้ะนั่งเลิก บ่ายสาม สามีก็ เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วจ้ะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมง มาเขาก็เขากล่องอยู่ดีจ้ะ อยู่ในโลกส่วนตัวของเขา มันอื่นก็ทำงานนะจ๊ะ ไม่หยุดวันศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์ทำงาน ถ้าเลยกลับบ้านยามใดเนาะ โควิดก็เป็นแบบนี้อยู่ คิดฮอดมากคิดฮอดคิดฮอดแม่ก็คิดฮอด คิดฮอดลูกสาวอีกคนหนึ่งอยู่บ้าน นางเรียนที่จบม หก แล้ว นางเลยไปต่อมหาลัย มันไม่ได้ไปเห็นหน้าลูก ภาวนาให้ปีหน้า โควิดมันซาลงนะจ๊ะจะได้กลับบ้าน แม่ก็จะอยู่บ้านคนเดียวจะว่าเป็นยังไง เป็นห่วงเรา ขอความเห็นใจจากพี่น้อง ซอยกด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ได้จ้าจะได้มียอดติดตาม เพิ่มขึ้น ให้ได้มีรายได้พอได้ส่งเสียน้อง ลูกเรียนนะจ้า นางจะเข้ามหาลัยแล้วกำลัง จะต้องใช้เงินบักหลายนะ ฝากพี่น้องเห็นอกเห็นใจช่วย กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยจ้า กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า เอาบ่เก่งเห็นว่าเฮ็ดคลิปกับบ่เก่งค่อยเป็นค่อยๆไปเนาะ หวังแบบพี่น้องเนี่ย หักสงสารนะจ๊ะเนาะ คนที่ติดตามอยู่แล้วกับกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้า ที่เขามาเบิ้งที่เขามาเป็นกำลังใจให้ ถ้ามีโอกาสได้กลับเมืองไทย ก็จะถ่ายคลิปวิดีโอ กับลูกสาว เพิ่นก็เฮ็ดช่องอยู่คือกันนะจ๊ะ นี่จะเปิดตัว เปิดคลิป คลิปเปิดตัวลูกสาวนะ ตำจานบักใหญ่มีบ้างกินเบิดได้จ้ะ ตำเพื่อ ลูกสาวนำแล้วนั่งโรงเรียนมาเดี๋ยวนั่งมากินต่อ เราน้ำเขากล่องน้ำ แบ่งมาฐานนั้นเอา แคบหมูจ้ะ อืม มันนี้เว้าเยอะไปหน่อย อืม เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวสิพาไปลองไปเบิ้ง มะเขือเทศแล้วจ้ะมันเป็นหน่วยแล้วที่ปลูกไว้ มาติดต่อกันเลยจ้ะ อืม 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 แอบไปเลย เขาอยากเป็นมือจ้ะมือนี้มือกินมือเต็มที่เลย ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะจ้ะเลยพาทุกคนไปเบิ้ง สวนผักที่เหลือนิดหน่อยนะจ้ะ มันไม่อย่างแน่ มาไปเบิ้งเลยจ้ะ นี่เลยจ้าพี่น้องมาเบิ้ง ต้นบักเขือเทศ ปลูกไว้จ้ากับอันขึ้นฉ่ายก็ยังเหมือนเดิม ผักบุ้งก็ร่อยรอแล้วจ้า อันนี้ก็เป็น ผักชีฝรั่งแม่นบ่ ผักชีใบเลื่อยนะจ้า อันนี้ก็เป็นผักบุ้งที่เหลือ เบิ้งเด้อจ้าเบิ้ง เป็นหน่วยแล้ว เป็นหน่วยแล้วหลายหมอ ข้างในก็มีจ้านี่ มะเขือเทศเป็นหน่วยเต็มเลย ข้างในก็มีแล้วจ้าข้างในก็เป็นหน่วย เห็นบ่จ้าเห็นบ่ หน่วยข้างใน เป็นพวงเป็นพวงเลยจ้าเห็นบ่ ตอนนี้มันก็ใกล้หมดแล้วจ้าดอกไม้ก็ตายเบิดแล้ว เหลือตะกี้ยางดอกกุหลาบก็หายไปหมดแล้ว เหลือแค่นี้ละจ้าดอกไม้ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้ว มันก็สิตาย เจ้าดอกกุหลาบยังยังอยู่ เข้าบ้านกันนะจ้าเนาะ กินข้าวแล้วบ่กินหวาน บ่แม่นเด้อค่ะ นี่มื้อนี้เฮ็ดเอ่อ บักอือแล้วจ้ะบักอือหรือว่าฟักทอง บวชฟักทองจ้ะ มากินกันเลยจ้ะ กินแต่ว่าหุ่งอิ่มแล้วมากินของหวานต่อ อืม อืมหอมหวาน ใส่มันหวานนำจัง อืม ไม่เฮ็ดหวานเกินไปแต่เฮ็ดหวานพอดี กะทิกระป๋องหนึ่ง วิธีของคนอ้วนจ้ะ กินหยังก็แซ่บ อืม หมดแล้วจ้ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้ะมาพบกับช่อง ลิตเติ้ล family ใหม่อีกครั้งหนึ่งกับคลิปหน้าจ้ะ ก็มาติดตามกันเบิ่งวันอาทิตย์หน้า สิเฮ็ดอีหยังกินสู้พี่น้องกินเนาะจ้ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย